คุณย่าคะ เรานอนในเต็นท์ได้ไหมคะ
อะ
นะคะคุณย่าตั้งแคมป์เล่นสนุกมากเลยนะนะคะ
นะคะ
อืมก็ได้จ้ะแต่ระวังด้วยนะ
เย้
เล่นให้สนุกนะเด็กๆ
เย้
ฮะ
เย้
เย้
เอาล่ะดึกแล้วนะเราควรเข้าไปในเต็นท์ได้แล้วล่ะ
เธอกลัวเหรอซาร่า
ฉันเหรอไม่เห็นจะกลัวเลย
นั่นอะไรอะซาร่าไปดูหน่อยสิ
ไม่อะเธอไปสิ
ไม่เอา ดูด้า
งั้นก็ไปด้วยกันเลย
อืม
ไงก็ไม่มีอะไรนี่
ฮะ
อ้าว
เออ
อ้าว
แค่กิ่งไม้
กลับกันเถอะ
หรืออาจจะเป็นสัตว์ประหลาด เรากลับบ้านกันดีกว่า
แต่การตั้งแคมป์สนุกสนุกของเราล่ะ เราต้องกล้าหาญนะ
ฮะฮะ
ฉันกล้าหาญฉันกล้าหาญไม่กลัวอะไรทั้งนั้น โอ้ดูนั่นสิ
กระรอกนี่เอง
เย้เย้ ตั้งแคมป์สนุกมากๆเลย
และพวกเราก็หาญมากเลยด้วย
เย้ ฮะ อ้าฟันหลุด
ไม่ต้องกังวลนะซาร่าของย่าก็เคยหลุด ข่าวดีคือนางฟ้าฟันน้ำนมจะมาหาหนูยังไงล่ะ
นางฟ้าฟันน้ำนมเหรอคะ
ใช่แล้วจ้าทุกครั้งที่ฟันของเด็กหลุดออกมา นางฟ้าฟันน้ำนมจะโผล่มาแลกมันด้วยเงินตอนที่เด็กกำลังนอนหลับอยู่นะ
ว้าว เธอคิดว่านางฟ้าจะมาหาเธอจริงๆไหมซาร่า
แน่นอน คืนนี้ฉันจะตั้งหน้าตั้งตารอนางฟ้าเลยล่ะ
ซาร่าถ้าหนูไม่เผลอหลับนางฟ้าไม่โผล่มาหรอกนะ
ฮะฮะฮะ
ฝันดีนะจ๊ะสาวๆ
ฉันจะเห็นนางฟ้าได้ไงถ้าหลับไปน่ะ ฉันจะไม่นอนหลับแน่
นางฟ้ามาดึกมากเลยเหรอ
ไม่หลับ ไม่หลับ
ซาร่าระวัง
อ้า นางฟ้านางฟ้าอยู่ไหนกัน ฉันว่านางฟ้าฟันน้ำนมไม่มีจริงหรอก นางฟ้าฟันน้ำนมมาแล้วเหรอ งอฝันไปนี่เอง
อรุณสวัสดิ์จ้าสาวๆ
ฮะ นั่นไงนางฟ้าฟันน้ำนมจริงด้วยหนูเห็นนางฟ้าค่ะคุณย่า
หนูเห็นเหรอซาร่าเวลาที่เราไม่ตั้งตัวอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
หนูรอฟันหลุดอีกครั้งไม่ไหวแล้วล่ะ ดูด้าฉันขอยืมถังน้ำหน่อยสิ เอามานี่เอามา อ้า
โอ๊ยแม่เจ้าพวกเธอต้องอาบน้ำซะแล้ว
เราอาบน้ำในกระบะทรายแล้วค่ะ
น้ำกำลังอุ่นพอดีเลย
โธ่เอ้ยฉันยังไม่ได้เล่นถังน้ำเลย
ใครจะอาบก่อนคนแรก
ซาร่าค่ะ
อืม
ถ้าเกิด ฉันจะวิ่งหนีไปไม่อาบน้ำล่ะ
เออซาร่ากลับมาก่อน
หนูไม่อยากอาบน้ำ
โอ้ยแม่เจ้าซาร่าเธอจะทำบ้านเละไปหมดนะ เออเออเออ อืม ซาร่าซาร่าไปซ่อนที่ไหนนั้นเนี่ยฮะโถ เจอแล้วอยู่นี่เองลุกขึ้นมาซาร่า ฮ่า อ๋อ อืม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 
ทำได้แล้ว เล่นถังน้ำดีกว่า ไปนะเจ้ายุง โอ้ไปสักที <laughs> ฮะอย่ามายุ่งกับฉันนะฉันจะจัดการแก ไม่มียุงและไม่ต้องอาบน้ำยอดเยี่ยม ฮะ
อ่า
พวกเขาสนุกกันนะ ส่วนฉันอยู่ข้างนอกคนเดียว กลิ่นอะไรเนี่ยแหวะ นี่ไม่อาบน้ำมันไม่เข้าท่าเลยนะ
เอาล่ะใครจะอาบก่อนคนแรกนะ
หนูค่ะหนูคุณย่า
อืม
อาบน้ำสนุกจังเลยฮ่า
<laughs>